วันนี้เราจะใช้ไพ่ ทาโร่เปิดทำนายดวงนะคะ ฝันเห็นรถถังแปลว่าอะไร ฝันเห็นรถถังแปลว่าอะไร ฝันเห็นรถถังเลขนำโชคนะคะ หก สี่ สี่ หก ฝันเห็นรถถังนะคะ เลขนำโชค หก สี่ สี่ หก ค่ะ ฝันเห็นรถถังนะ เป็นช่วงที่ดวงตก คุณควรจะเร่งทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร มีเกณฑ์เกี่ยวกับไปหาหมอไม่สบาย ไม่หาหมอไม่สบาย แล้วก็ จะโดนทวงหนี้ จะมีปัญหาเรื่องหนี้สิน จะถูกทวงหนี้ค่ะ จะมีปัญหาเรื่องหนี้สิน จะถูกทวงหนี้นะ คุณมีความรู้สึกเบื่อ อาจจะเบื่อที่ว่าจะต้องกักตัวอยู่กับบ้านเฉยๆ ไม่ได้ไปไหนอ่ะ คุณมีความรู้สึกเบื่อ จะ จะมีคนคนหนึ่งอ่ะ ที่เป็นเพื่อนที่อยู่ทางไกลอ่ะ มีคนที่อยู่ทางไกลต้องการจะติดต่อคุณ เขาจะส่งสัญญาณมา อาจจะไลน์มาหาโทรมาหา มีคนที่อยู่ทางไกลพยายามติดต่อคุณ คนคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติหรือแฟนก็ได้ ในด้านความรักนะคะ ก็คือว่าเพศตรงข้ามเนี่ย เพศตรงข้ามรู้สึก ลุ่มหลงแล้วก็หลงลุ่มหลงหลงไหลในตัวคุณค่ะ คือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวมากนะคะ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เอ่อ ไม่มีใครเลียนแบบได้นั่นเองอะค่ะ ก็ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็กรุณาแอดไลน์มานะคะ